เอ้ยไอ้หนวดยังไง จังหวะนี้นี่ยิงไปยิงไปเข้าหัวไปแตกแตกแตกดีแตกดี อ่าเยอะเยอะเอาเอายิงไปยิงไปล้มหนึ่งล้มสองยังไงจังหวะนี้ ยิงไป จับกระสุนแป๊บนี่ยิงไปตัวยิงไปตัวเอาไม่ขึ้นกระสุนหมดหนีแป๊บหนีแป๊บกระสุนหมด หากระสุนเติมก่อนเอาโดนยิงมาโดนยิงมายังไงเนี่ย เก็บ เอาเอาเก็บปืนเก็บปืนเก็บซองยาวเลยเก็บซองยาวเยี่ยมเยี่ยม เยอะเยอะเยอะเอาเลยทำมาได้แล้วยังไงจังหวะนี้ปาระเบิดเข้าไปอ้าวโดนยิงล้มเฉย มาแล้วมาแล้วยังไง นี่ไงใส่ไปดิพี่จะยิงไปดี พี่จะยิงไปดีเย็ดเย็ดเย็ดผิวนะผิวเย็ดผิวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ย ได้ใช้ได้ นี่ไงโดนไปโดนไปนี่ไง เอาตัวไปนี่ ไงครับผมรอให้บอกไป เนี่ยบอกว่าไอ้บอกแป๊บไม่ไหวเลย เฮ้ย เนี่ย น้ำมาแล้ว อ๋อนี่ไงยิงไปดิยิงไปดิ โดนโดนนี่ไงขอไป เย้เย้คมคม เฮ้ย ยิงไปดิ งั้นหัว ให้หัวคุณนะให้หัวคุณนะเอาดิเย้เย้เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาดิเอ้ยยังไงยังไง เนี่ยเกิดอะได้แค่นี้เกิดได้ นี่ไงเย้เย้ คมเกิน เนี่ย อ่าเนี่ยนะดูตั้งค่าดูการตั้งค่าด้วยอ่า ติดตามเขาด้วยนะเนี่ยติดตามเขาด้วยนะทุกคน เออติดตามเขาด้วยนะ ไปละให้ดูแค่นี้แหละ สวัสดีพ่อหนุ่มผมขาวด้วยนะ อะไรเขาเดินมาพร้อมกับสองควง ไงเนี่ยยิงลงไปเอ๊ะกันหัวแต่ไม่ตายหัว โดนหัวอยู่เม็ดหนึ่ง สองควงไปอ้อไปยิงเออหัวแตกเลยหัวแตกเต็มเม็ดเลย หัวแตก เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนาะ เนี่ยเอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่อง เย็ดเย็ด เย็ดเอาไว้งัดไปแต่ไม่โดนงัดดีโดนแล้วโดนแล้วเฮ้ยหัวจังวะ หัวจังวะ นี่ไงมีเกิดไหมตัวนี้โอ้ยโอ้ยเย็ดเย็ด ไหนอะ ไงอะโอ้ยคมว่าคมว่าเอาเรื่อง เก่งใช้ได้ไม่ไง หน้าตาหัวปอยไม่ไง มีแต่นี้ก็งั้นหัวไปดิ เย็ดอ่า เนี่ยขึ้นไป โดดยิงไปดิอ้าวชงสุดท้ายอีกแล้ว อ้าวยิงยิงบอดยิงบอดเอ้ยยิงบอดเล่นยิงบอดเล่น ยิงบอดเล่นซะหน่อยยิงคนไปเยอะแล้วนี่ เอาเรื่องเอ้ยเอ้ยใช้คะแนนฟาดเลยเหรอ ยังไงเนี่ย ฟมัดฟมัดฟมัดยังไงยังไงนะไอ้พิวนะเขาพิวเขาพิวนี่ไงพิวโดนพิวโดนแล้วก็นี่เอาเอาโดนหัวแล้วโดนหัวแล้วยังไงจังหวะนี้ เปี้ยงไปดี ก็เก่งอยู่นะสองคนเนี้ยอือ ก็ฝากไปกดติดตามทั้งสองช่องเลยนะคะผมนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคือ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ